อาถรรพ์วิชา คนลายมือกากบาท สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ วิชามารสำหรับคนอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจ แน่นอนค่ะ เส้นที่วิ่งมาบรรจบ บ่งบอกว่าเส้นนี้ไม่ได้เป็นเส้นธรรมดาแน่นอนค่ะ ลายมือกากบาท X กลางฝ่ามือ บ่งบอกถึงเจอปัญหาเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมาย และด้วยสติปัญญาเป็นคนเอาตัวรอดเก่ง เป็นคนที่มีไหวพริบพลิกแพลงกับปัญหาต่างๆ และเรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวทางด้านเรื่องเทาๆแน่นอน ต้องติดตามมาแน่นอน วิชาความสามารถของคนลายมือกากบาท จะเรียกคำว่าวิชามารก็ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้มันบังเกิดขึ้นกับคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ เขามีความสามารถพิเศษ ท่านใดที่คบหากับบุคคลที่มีลายมือกากบาทนะคะ หนีเลย เขาเป็นคนจริงใจ เขาเป็นคนจริงใจ แต่ว่ามีเล่ห์เหลี่ยมซ่อนอยู่ ก็คือว่าเป็นคนเอาตัวรอดเก่งนั่นเองค่ะ แต่มีความจริงใจและเป็นผู้ให้ เพราะฉะนั้นคบกับคนลายมือกากบาทสบายใจได้เลยค่ะ แต่ว่าคลิปนี้เรามาพูดถึงวิชามารของคนลายมือกากบาท ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ใช้เวทมนต์คาถา สิ่งที่เขาต้องการ สิ่งที่เขาวาดฝันเอาไว้ สิ่งที่เขาคิดเอาไว้จะต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนค่ะ คนลายมือกากบาท คนคนนี้เป็นคนเฉลียวฉลาด เป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยม เป็นคนที่มีไหวพริบ มีสติปัญญา ไม่ว่าจะเป็นอะไร เขามีวิชาภายในจิตใจของเขา ก็คือความภาวะทางด้านจิตใจของเขานั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นวิชาชีพของเขา เขามีการใช้วิชาตุกติกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจะใช้คำว่ากลโกง มันก็พูดคำนี้ มันไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าวิชามารไม่ได้แปลว่าต้องใช้กลโกง แต่ว่ามันเป็นในลักษณะของคนลายมือกากบาท ก็คือว่ามันมีการพลิกแพลงนะคะ มีการพลิกแพลง มีการจัดแจง มีการทำให้มันดู แล้วมันไม่ได้เกินเลยไปค่ะ สำหรับคนลายมือกากบาทมันไม่ได้เป็นในลักษณะผิดกฎหมาย เป็นในลักษณะผิดกฎทางด้านเรื่องไสยเวท ผิดครูร้ายแรงถึงขนาดนั้น แต่ว่าเป็นคนที่มีความคิดในลักษณะที่ชอบอะไรพลิกแพง ชอบอะไร ทั้งอีกด้านหนึ่ง หาวิธีมาจนได้ค่ะ ก็เปรียบเหมือนดังวิชามารเกิดขึ้น กับคนอาถรรพ์กากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจ ในตำรากล่าวไว้ว่า บุคคลที่มีลายมือกากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจ เป็นคนที่ค่อนข้างมีอะไรพลิกแพง ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจ คนคนนี้เก่งมากนะคะ คนลายมือกากบาทเป็นคนที่เก่งมาก ทำธุรกิจก็หาวิชาไม่ว่าจะเป็นใต้โต๊ะ หรือว่าเป็นธรรมเนียมอะไรบางอย่างที่ซ่อนเร้นเอาไว้ เขาเป็นคนที่สามารถพลิกชะตาชีวิตขึ้นมาได้เลยค่ะ จะเรียกอีกอย่างก็คือว่า วิชามารชะตาของคนลายมือกากบาท จะทำผิดให้กลายเป็นถูกก็ได้ จะทำให้ถูกกลายเป็นผิดก็ได้ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เขาจนมุมแล้ว ถ้าเขาจนมุมสุดๆแล้ว เขาถึงจะทำสิ่งนี้ขึ้นมา แต่ด้วยมีจิตที่เมตตากรุณาเกิดขึ้นกับคนลายมือกากบาท บอกได้เลยว่าสิ่งนี้ถ้าไม่สุดแล้วจริงๆ เขาจะไม่ทำวิชามารเกิดขึ้นกับคนลายมือกากบาท เป็นเพียงแค่อารมณ์ของเขานั่นเอง คนลายมือกากบาทมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง วิชามารของเขาข้อที่1 เป็นคนชอบลองจิตลองใจของคน ลองดูซิว่าเขาจะคิดยังไง ลองแกล้งดูซิว่าทำแบบนี้กับเขา เขาจะรู้สึกยังไง เอาง่ายๆก็คือ คนลายมือกากบาทเป็นคนซุกซน คนลายมือกากบาทได้เปรียบอยู่ข้อหนึ่งก็คือ เป็นคนที่มีบุญวาสนา มีอำนาจบารมีได้มาบางอย่างที่คนอื่นไม่ได้มา ก็คือสติปัญญา คนคนนี้มีสติปัญญาและของเก่าตามติดจากอดีตชาติ ไม่ว่าจะเป็นคาถาเวทมนต์ วิชาความรู้ต่างๆตามติดมา จึงไม่แปลกเลยที่เขาคนนี้จะใช้เล่ห์เหลี่ยม หรือวิชามารใส่คนอื่น มันเป็นจริตพิเศษต่อหน้าอีกอย่าง ลับหลังอีกอย่าง หัวเราะกับเรื่องราวที่คนอื่นรับไม่ได้ แต่ตัวเองมองเป็นเรื่องปกติ ก็คือเป็นคนซุกซนนั่นเองล่ะค่ะ แต่ว่าคนอื่นบางทีเขาอาจจะรับไม่ได้ มันดูเหมือนเป็นเรื่องร้าย ทั้งที่มีทั้งมีบารมีมีวาสนา และเหมือนในวิชามารชัดๆ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับคนลายมือกากบาท เพราะว่าคนลายมือกากบาทเจ็บปวดรวดร้าว แสนทุกข์ทรมาน มาในชะตาชีวิต ต้องเจอเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น เรื่องที่ไม่สบายใจ ถ้าเป็นเรื่องความรัก แน่นอนค่ะ อกหักรักแรก ถ้าเป็นเรื่องธุรกิจการเงินจะต้องมีขึ้นแรง ลงแรง เพราะฉะนั้นคนลายมือกากบาทจะมีวิชามารอยู่ในตัวเองเยอะเป็นอย่างมาก ก็คือคนมีประสบการณ์เยอะนั่นเอง เป็นคนที่มีจิตใจห้าวหาญ จิตใจเด็ดเดี่ยว ไม่ค่อยกลัวกับอันตรายทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไกลไปต่างจังหวัด เป็นพื้นที่ที่น่ากลัว พื้นที่ชายแดน พื้นที่สู้รบ พื้นที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขารู้สึกว่ามันน่ากลัวสำหรับใครบางคน แต่ว่าตัวเขานั้นไม่กลัวใดๆทั้งสิ้น ทางด้านเรื่องราวเร้นลับ วิชามารของคนลายมือกากบาท แน่นอนค่ะ รู้ทันด้านเรื่องคาถาเวทมนต์อยู่แล้ว สิ่งเหล่านี้ตามติดของคนลายมือกากบาท มีของดีตามติดแน่นอน แต่ว่าบอกได้เลยว่าคนลายมือกากบาทจะทำตัวยังไงคะ จะทำตัวเหมือนว่าตัวเองมองเป็นเรื่องปกติ เหมือนกับคำ เหมือนจะไม่เชื่อ แต่จริงๆแล้วในใจเชื่อนะ แต่ว่าภายนอกดูแล้ว ลักษณะตลกกับเรื่องราวปัญหาต่างๆเหล่านี้ มองเป็นเรื่องตลก มองเป็นเรื่องไม่จริง แต่จริงๆแล้วในใจเขาเชื่อเป็นอย่างมาก ก็คือว่ามีเล่ห์เหลี่ยมนั่นเอง มีอะไรปกปิด ไม่กล้าที่จะแสดงออก วิชาที่จะตามติดของคนลายมือกากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจ คือวิชามาร สิ่งที่บังเกิดขึ้นกับคนลายมือกากบาทเอ็กบ่งบอกได้เลยว่า ดวงชะตาลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ก่อนอื่นขอบอกก่อน ลายมือกากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจ กับลายมือกากบาท คลิปนี้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าลายมือกากบาทบ่งบอกถึงชะตาชีวิตที่เยอะแยะมากมาย ทำให้ท่านเจ็บปวด แต่เรากำลังจะบอกว่าคนลายมือกากบาท สิ่งที่ตามติดในตำราเก่าไว้ว่า แทบจะไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะย้อนกลับไป ผู้คิดร้ายกับคนลายมือกากบาท ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ เขาเชื่อกันว่าในตำรากล่าวไว้ว่า เส้นลายมือกากบาทบ่งบอกถึงเป็นเส้นลักษณะของอาถรรพ์ เหมือนกับใครมาแตะต้องตัวท่าน มันก็ต้องย้อนกลับไป คนเหล่านั้นอาจจะต้องเจ็บปวดรวดร้าว ยิ่งคนที่เขาเรียกว่ามากระทำทางเรื่องที่ไม่ดี ทำให้คุณเจ็บปวดรวดร้าวที่มันจะย้อน เขาเรียกว่ากรรมติดจรวดเร็วมาก ในตำรากล่าวไว้ดังเช่นนี้ เพราะฉะนั้นคนลายมือกากบาท ถือว่าเรียกคำว่าวิชามารก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วคนลายมือกากบาทอาจจะเพียงแค่ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีส่วนรู้เห็นกับอะไรทั้งสิ้น ที่มันย้อนกลับไป แต่ว่ามันมีของดีตามติดนั่นเองค่ะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบัน โดยเร็วพลันเทอญ สาธุ